ดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเจอลูกชายของเดจังกึมนะคะ เพราะว่าเขาหนีมาจากเกาหลีค่ะ ท่านผู้ชม เขามาทำงานที่นี่นะคะ เป็นลูกมือกุ๊กใหญ่นะคะ อันนี้เป็น ที่ในการทำความสะอาดของสำนักปฏิบัติธรรมของเรานะคะ ที่ที่จำเป็นมากที่สุดเลยก็คือสถานที่ในการล้างชาม เพราะว่าผู้มาปฏิบัติธรรมหรือคนเข้ามาอบรมนั้นจำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหาร แล้วก็มีผู้ควบคุมแล้วก็ดูแลความสะอาด อันนี้ก็คืออ่าผู้ที่ควบคุมการทำอาหาร แล้วก็ดูแลในสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูในสถานที่ที่จัดให้เด็กล้างจานกันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะต่อมาตัวที่สองนี้นะคะ จะเป็นสถานที่สำหรับการล้างจานนะคะสำหรับผู้เข้าอบรมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นถาดหลุมนะคะที่เราใช้ในการรับนะคะต้อนรับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดหลุมนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อยอทอนี่ก็คือโยธาประสิทธิ์นะคะ เป็นของสำนักปฏิบัติธรรมของเรานั่นเองนะคะ เรามีเกือบประมาณพันชุดนะคะ ซึ่งจะต้องเอ่อมีการล้างน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการล้างน้ำต่างๆนะคะ จะมีซันไลต์นะคะ แล้วก็จุดล้างเนี่ยเราจะให้ล้างประมาณสองครั้งนะคะ แล้วก็เป็นน้ำที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำที่สอง น้ำที่สาม และน้ำที่สี่ ซึ่งผู้เข้าอบรมนั้นนะคะ จะต้องล้างเองนะคะ เก็บเองล้างเองกินเอง แล้วก็กินเนี่ยก็คือต้องหมดด้วยนะคะ นั่นเองนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือจุดล้างจานของผู้เข้าอบรมนั่นเองค่ะ